เรามาเป็นกิ้งก่าล่องหนกันครับทุกคน กิ้งก่าล่องหน
คุณฉลาดพอที่จะเห็นฉันไหม
ตอนนี้คุณฉลาดพอที่จะเห็นฉันไหม คุณฉลาดไหมดีกว่า คุณฉลาดไหม หรือคุณไม่ฉลาด เราเป็นกับนินจา มีนักสะกดจิตหนึ่งคน มีกับดักมีหมอ เออ รีบเกินจริงๆเลยเพื่อน ไปต้อง double kill นะ เข้าใจไหม double kill เช่น kill เฮ้ย อะไรวะ
น้ำตาลเป็นสีน้ำตาลเป็นสีกระโดดพ่อตัวเองโป้ฟ้า
เฮ้ย สีฟ้ามิ้น สีฟ้ามิ้นปาดกับดักแน่นอน สีฟ้ามิ้นปาดกับดัก สีฟ้ามิ้นกับดักหรือเปล่า ฟ้ามิ้น
มีกับดัก
ในนี้มีปลาปักเป้าตัวหนึ่งที่มันพร้อมที่จะโจมตี
ปลามิ้นต้อง รอโหวตไอ้สีน้ำตาล
เออ ก็เอาไอ้มิ้นไปก่อนละกัน
ก็เอาน้ำตาไปเนาะ
เฮ้ย ไอ้ทองมันรู้มาก
สีชมพู
ตอนเริ่มเกมมาเห็นมิ้นอยู่กับแดง
ใช่ใช่มิ้นอยู่กับแดง bye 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 สีฟ้า bye bye อุ้ย อุ้ย สงสัยเราทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ทอง เฮ้ย ฆ่าทองก่อน เงียบ
ฟ้าไม่ใช่
ข้ามไปเรายังไม่ทำอะไรเลยเราอยู่ที่โรงอาหาร เฮ้ยเราไปทำอะไรให้ใครเห็นเนี่ย เราไปทำอะไรให้ใครเห็น เฮ้ยคือคุณเห็นสีน้ำตาลกันไม่ใช่เหรอ คุณเห็นสีน้ำตาลกันแล้วเห็นสีน้ำตาลโดดท่อแล้วคุณมาโบยผมเฮ้ยมีผู้คุมเหรอไม่มีผู้คุมนี่ ทองไปไหนแล้ว เราจากค่ายทองอ่ะก็ไม่ได้แล้ว ต้องฆ่าคนหนึ่งแล้วเพราะว่า ไอ้ทองสะกดเหรอ มันมีสะกดนี่ ไม่มีใครมาก็สบาย นี่ไงทองตายไปแล้ว เรียบร้อยครับสีทองเป็นนักวางกับดัก สีทองเป็นนักวางกับดักครับสีทองเป็นนักวางกับดัก
สีเขียวค่ะสีเขียวค่ะ
สีทองอ่ะสีทองเป็นนักวางกับดักครับ ฆ่าเอง report เองครับฆ่าเอง report เองครับ
เป็นแฮกเกอร์ผมไป แฮกไอ้ตัวระบบนั้น ที่เป็นสีเขียวอยู่กับศพสี ม่วง
สีเขียวคือคุณโบ้ยมั่วมากเลยนะเขียว เออ มั่วไม่ไหวเลยนั่นน่ะ ไม่ไหวเลยนะเขียวเนี่ย ไม่ไหวเลยไม่ไหว ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยเนาะ เขียวนี่ไม่ไหวเลยไม่ไหว เฮ้ยแอบอะไรอยู่คนเดียวเหรอ ไปแล้วเรียบร้อย
อ้าวโดนบ่ายเรียบร้อย
มากว่า นินจา โก นินจาโกชนะแล้ว
เฮ้ยฉันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว
คือผมไปทำอะไรผิดก็ไม่รู้นะ เออ ไปทำอะไรผิดวะ ใครไอเขียวมันรู้ได้ไงว่าเราเป็นเนี่ย โอเคครับ ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปากเบี้ยว